จริงๆเห็นเขาอย่างนั้นคือเขาเขาก็เป็นคนที่อ้อนเก่งนะคะคือเขาเขาอยากลงรูปเขาก็ มาถามเราก่อนแบบลงได้ไหมเออเขาก็แอบหวานเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะ ข่าวสดจุดเกิดเหตุ ว้าว วันนี้เราจะมาล้วงใจนางเอกสาวสวยฮาน่าลีวิสเรื่องหัวใจกับพระเอกหนุ่มรุ่นพี่อ๊อฟชนะพล ที่คบหาดูใจกันมาปีกว่า โพสต์ภาพหวานจนฝ่ายชายถูกแซวว่าคลั่งรัก ล่าสุดสาวฮาน่าได้มีโอกาสมาให้สัมภาษณ์กับข่าวสดเป็นครั้งแรก ว่ารักครั้งนี้หวานชื่นแฮปปี้แค่ไหน แถมทั้งคู่ยังเปิดเพจไลฟ์สดขายของร่วมกัน จะปังแค่ไหนไปฟังกันเลยค่ะ
ก็ก็เข้าใจกันพอสมควรค่ะแต่ว่ายังไงมันก็มันก็ต้องปรับ เข้าหากันอยู่เรื่อยๆอยู่ตลอดอยู่แล้วค่ะจริงๆเห็นเขาอย่างนั้นคือเขาเขาก็เป็นคนที่อ้อนเก่งนะคะเป็นเป็นคนขี้อ้อนแล้วก็เอ่อเป็นคนที่ใส่ใจ ใส่ใจเราแบบ พอสมควรเลยที่ที่สัมผัสมาเนี่ยค่ะแล้วเขาก็คือเขาเขาอยากลงรูปเขาก็ มาถามเราก่อนแบบลงได้ไหมขอลงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เออลงไปเถอะไม่เป็นไรหรอกถ้าอยากลงก็ก็ได้เราเราไม่ได้ขัดอะไรอย่างเงี้ย มันมันก็มีบ้างนิดหน่อยที่ เออช่วยถ่ายรูปตรงนี้ให้หน่อยได้ไหมพอดีแบบบางครั้งเราเราเราอยากให้ถ่ายแบบ เอ่อมีมีคนฝากรีวิวมาเงี้ยแล้วก็แบบพี่ถ่ายให้หน่อยสิถ่ายรีวิวให้เขาหน่อยอะไรเงี้ยก็ลองดูว่าได้ไหมบางทีมุมไม่ได้ก็ไม่ได้เลยก็มีแล้วก็แบบโอ๊ยถ่ายรูปไม่สวยเลยสงสัยต้องสอนแล้วแหละอะไรเงี้ยก็ก็มีสอนเขาบ้างแต่ว่าโดยส่วนตัวคือฮาน่าเป็นคนชอบถ่ายรูปบางครั้งก็จะแอบถ่ายรูปให้เขาแบบมุมเผลออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะส่งให้เขาเขาก็เลยแบบจะชอบเอารูปที่เราถ่ายให้เนี่ยเอามาลง เพราะเราคุยคุยตลอดอยู่แล้วบางครั้งก็คุยไลน์บางครั้งก็เอ่อวิดีโอคอลคุยกันแบบ ก็คุยคุยกันอยู่เรื่อยๆค่ะก็ทั้งปรึกษาด้วยแล้วก็เรื่องก็เป็นปกติด้วยบางครั้งแบบว่า เหมือนมีปัญหาเรื่องนู่นเรื่องนี้เราก็จะแบบ ก็ไม่รู้จะปรึกษาใครแล้วก็ลองถามพี่เผื่อพี่จะแบบมีมีข้อมูลให้แล้วก็อาจจะแบบมีคนที่ที่พี่ๆเขารู้จักเนี่ยที่พี่เขารู้จักเนี่ยแบบช่วยให้ข้อมูลเราเราก็จะแบบคอยปรึกษาเขาตลอดอะไรเงี้ยค่ะบางทีมันเอ่อจังหวะ มันก็เราเราก็ไม่ได้ไม่ได้อยู่แบบไกลกันมากบางครั้ง ถ้าเจอ ช่วงโควิดเนี่ยจะ เราจะไม่ค่อยได้ออกไปไหนอยู่แล้วเราจะมาเจอกันตอนเวลาที่เราไลฟ์สดเอ่อขายขายของอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบ มันมันก็ยังได้เจอหน้ากันมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยแบบรู้สึกไม่ไม่ค่อยได้แบบห่างอะไรกันมากค่ะในในเพจเปิดท้ายดารา by Off Hana ค่ะตอนนี้คือเปลี่ยนชื่อแล้วเพราะตอนแรกเป็นของ by Off ชนะพลก็เลยรู้สึกว่าพี่หนูมาช่วยพี่ไลฟ์บ่อยมากเลย เอาชื่อหนูใส่เข้าไปด้วยเลย เพราะว่าหนูก็จะมาไลฟ์ของหนูแหละอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เราก็เลยเปลี่ยนชื่อ ก็เลยเอ่อเอาเป็นเปิดท้ายก็คือแบบอยากให้ขายทุกอย่างแบบทั้งของดาราบางครั้งเราก็ชวนเพื่อนๆพี่ๆดาราเนี่ยมาขายกับเราด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ก็เหมือนเป็นเป็นเพจแบบส่วนศูนย์รวมของแบบนักแสดงดาราอะไรเงี้ยค่ะ
รายได้ดีไหมคะหมายถึงว่าเดี๋ยวนี้แบบพี่ยุ้ยออกมาขายของแบบยอดขายถล่มทลายอะไรอย่างนี้
ใช่ ก็จริงๆเนี่ยคือที่เปิดเพจจริงๆต่างๆเนี่ยคือได้มาจากพี่ยุ้ยพี่ทัน เพราะว่าได้ไปคุยกับพี่ยุ้ยพี่ทันเขาก็แนะนำเรามาแบบเนี่ยทำเลยทำเลยน้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เป็นตัวแบบเปิดทางให้เราคอยช่วย support เราอยู่เบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางครั้งเราไลฟ์สดอยู่ เราไม่ได้บอกเขาเขาก็แบบมาแชร์ให้เรา แล้วคนก็เข้ามาแบบโอ้โหเยอะมากแบบเป็นพันก็มีอะไรเงี้ย